สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่สิบใบ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรไพ่อยากบอกอะไรกับคุณขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ มีพลังงานของไพ่ใบแรก มีเก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความไม่เอาใจใส่ หรือมีพลังงานความเจ้าชู้ ความที่เติมเต็มให้กับใครสักคนหนึ่งแล้ว เป็นฝ่ายเราที่เติมเต็มให้ทุกๆอย่าง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการไม่เห็นคุณเห็นค่า ในสิ่งที่เราดูแลใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟนะครับ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษในตัวของตัวเอง เป็นคนที่วางแบบแผน เป็นคนที่มองอนาคตในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานความทุ่มเทหรือการที่ขยันในเรื่องการงานในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับ เป็นพลังงานของไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนการทักทายหรือการติดต่อของคนอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้ หรือการพบเจอกันในสายออนไลน์ ในสายโซเชียลก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานการที่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเอาใจใส่คอยดูแลกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานความมั่นคงในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Six of Pentacles นะครับ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่กับอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณอาจจะเคย support หรือคอยห่วงใยหรือทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้ความรู้สึกเก่าๆ หรือเป็นการที่ให้กับความรู้สึกไปแล้ว มันเหมือนไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ เป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับ ความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้า เป็นพลังงานของการที่ในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะพยายามทุ่มเทให้กับเขา ทุ่มเทในทุกๆอย่างก็ได้นะ หรือการพบเจอกันในในสายงานเดียวกันก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานไพ่คู่เข้ามา คนที่เหมือนความทุ่มเท คนที่มีอะไรคล้ายๆกัน หรือคนที่มีความเข้าใจ การพูดคุยไปในทิศทางเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่สามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่สามก็ได้นะ มีพลังงานการที่ในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา อาจจะมีคนที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกัน ใช้คำพูดรุนแรง เหมือนความเจ็บปวดที่ยังอยู่ในความรู้สึกของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ชาวเมษ ธาตุไฟเป็นไพ่พลังงานของในความคิด เป็นพลังงานของไพ่คู่ เป็นคนที่เกื้อหนุน เป็นคนที่เกื้อกูล หรือเป็นคนที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมานะครับ เป็นพลังงานการ move on กับอดีตที่ผ่านมา หรือการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณ การเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Lover เมถุนลัคนาเมถุนนะ มีพลังงานของห้วงแห่งความรัก หรือการกำเนิดความรักในช่วงนี้ของคุณก็ได้ หรือการพบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาคอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุน คอยห่วงใย คอยดูแล เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในวันเวลาที่มันผ่านไปเร็ว ในทุกวันของคุณ คุณจะตั้งใจทำในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับ วันเวลามันอาจจะหมุนย้อนกลับคืนไปไม่ได้กับอดีตที่ผ่านมา แต่คุณจะอยู่ในวันเวลาปัจจุบันและสิ่งที่คุณวางแบบแผนในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่การปลดปล่อยการรวบรวมพลังงานดีๆ การที่รู้สึกถึงในจิตวิญญาณในตัวของคุณเอง การเห็นตัวตนที่แท้จริงในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่ปลดปล่อย หรือการที่คุณนะกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ แอนจิตนะครับ เป็นการปกป้องการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณชัยชนะและความสำเร็จที่อยู่ในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่การที่ทุกเส้นทางเดินเนี้ยมีทั้งปัญหาอุปสรรคขวากหนาม แต่คุณเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาเฉพาะหน้าในตัวของคุณเองได้นะ มีพลังงานของความทุ่มเทความตั้งใจในตัวของคุณเองนะครับ พลังงานของไพ่เซลคอร์สไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับ คนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์อาจจะมีพลังงานของไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือมีคนที่เคยทำให้ผิดหวังอยากทักทายกลับเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้ ในวันที่คุณ move on ออกมาจากเขาคนนั้นมีคนที่คิดถึงวันเวลาดีๆ ที่คุณกับเขาเคยเคียงคู่กันเคยเป็นคู่คนที่เคยดูแลและคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยพร้อมที่จะมีอนาคตหรือความสำเร็จด้วยกันมีความอบอุ่นด้วยกันหรือสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็ได้นะเหมือนเป็นพลังงานการที่เข้ามาเรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านอาจจะผิดหวังหรือเสียใจกับเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาวันเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจความอบอุ่นที่อยู่กับตัวของคุณเองมีการที่พบเจอสิ่งใหม่พบเจอเรื่องราวใหม่ๆในตัวของคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก่อนนะครับ มีพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสาร หรือเป็นพลังงานการแข่งขันในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ทำเพื่อตัวของคุณเอง มองในอนาคตความมุ่งมั่นความทุ่มเทในตัวของคุณนะครับ เป็นการปิดกั้น หรือการที่มีการแข่งขัน หรือมีพลังงานของการที่คุณอาจจะกับอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักการที่มีคนที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอม หรือการที่มีอีโก้ใส่กันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการติดต่อการสื่อสาร มีพลังงานการที่คนคนหนึ่งที่เสียดายโอกาสที่เขาทำให้โอกาสต้องหลุดมือออกไปนะ หรือคนอดีตของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่เดอะซัน ความอบอุ่นในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าเหรียญ หรือมีพลังงานคนที่ทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้กับเราก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่แปดเหรียญนะ มีพลังงานการที่ทุ่มเทให้กับเขา กับสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณเป็นคนที่ทำให้กับเขาทุกๆอย่าง ดูแลเขาทุกๆอย่าง ห่วงใยเขาทุกๆอย่างนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เจ็ดดาบ คำพูดไม่จริงหรือการทำอะไรหลัง หรือคุณอาจจะรู้ถึงคำพูดโกหก คำพูดไม่จริงของเขา คุณเป็นคนที่รู้ทุกๆอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา เหมือนเป็นพลังงานความที่เรารักใครสักคนหนึ่งแล้ว เราอาจจะทุ่มเทให้กับเขามากกว่าความที่เราทุ่มเทให้ไป แต่เขาไม่เคยสนใจในความรักที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่านะครับ เป็นพลังงานของไพ่ดีแฮงแมน มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึงในความคิดของคุณอาจจะเหมือนกับการที่ยอมกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมาในความรักในจากความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ โอกาสที่คุณเป็นคนที่เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของความเจอโชคดีหรือเจอสิ่งใหม่ๆ พบเจอกับสิ่งดีๆในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานการแอบสืบแอบส่อง หรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณยังลืมคุณไม่ได้ ยังแอบสืบแอบส่องกอยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่ แต่มันเหมือนกับความรู้สึกของเขาที่เคยทำให้คุณเสียใจ หรือคนที่ทำให้คุณผิดหวังไป เขาอาจจะไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้ หัวใจดวงนี้ อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่านะครับ เป็นไพ่ของ King of Wands ราชาแห่งไฟ เป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนเนี้ยคุณอาจจะไม่มองหันหลังกลับไปมองย้อนในอดีตที่ผ่านมาของคุณแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะมุ่งหน้าสู่วันใหม่ มุ่งหน้าสู่เส้นทางเดินใหม่ ในตัวของคุณเอง เก้าเหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นคงทางด้านการเงินในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ การ move on นะอ่ะอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่ของการที่อาจจะเป็นฝ่ายที่เรานิ่งมากขึ้นในความรู้สึกแล้วก็ได้นะโอกาสที่เราเปิดโอกาสให้กับตัวเองเป็นครั้งที่สองในตัวของเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานของค่ายการเดินหน้าความเสมอต้นความเสมอปลายหรือมีคนคนหนึ่งที่อยากเดิน ของคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอยากเดินหน้ากลับเข้ามาทักทายในความรักในความสัมพันธ์รู้แล้วว่าความเจ็บเป็นยังไงรู้แล้วว่าความทุกข์เป็นยังไงรู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงในตอนนี้มีคนที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำ ที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้เป็นพลังงานของไพ่ความเจ็บปวดในความรู้สึกนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ มี Page of Swords นะเป็นพลังงานของไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่องก็ได้นะหรือมีการแอบสืบแอบส่องมีคนที่อยากทักทายเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์อยู่ก็ได้มีคนที่อยากติดต่อพูดคุยกับคุณนะครับมีพลังงานการที่เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือมีพลังงานของคนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลหรือมีพลังงานของคนที่เป็นผู้ใหญ่ อุปถัมภ์คอยค้ำจุนเรานะครับเป็นพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles นะราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานของไพ่ในคนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการเอาใจใส่การดูแลคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้วคุณเป็นคนที่รักคนยากถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วล่ะคุณจะทุ่มเทคุณจะพร้อมที่ทุ่มเทให้กับคนที่คุณรักนะครับเป็นพลังงานของไพ่การ move on นะมีพลังงานของการเดินหันหลังหรือมีคนที่เคยผิดหวังเคยเสียใจมาเหมือนคุณก็ได้หรือเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่เคยปิดกั้นหรือมีคนที่เคยบล็อกเคยมีกำแพง กันไปนะมีคนที่อยากวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานของไพ่ของการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับหรือมีคนที่ต่างกันโดยระยะทางต่างถิ่นแดนไกลหรือต่าง อำเภอต่างจังหวัดได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมภ์ลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองหรือมีพลังงานของไพ่จักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันเป็นพลังงานของไพ่คนที่เคยขอพรหรือคนที่เคยร่วมอธิษฐานขอพรร่วมกันมามีความทุ่มเทมีความตั้งใจมีความรับผิดชอบนะคนคนนี้ที่มีพลังงานความมุ่งมั่นเพื่อจะมาพิชิตใจของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ความสำเร็จด้วยกันความอบอุ่นความสมหวังด้วยกันนะมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ Queen of Swords อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านทหารตำรวจหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านรับข้าราชการก็ได้การเดินทางขนส่งได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในสายงาน เดียวกับคุณด้วยก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ของคนอดีต หรือคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่ยังคิดถึงวันเก่าๆ ยังคิดถึงวันเดิมๆ ที่ยังเอาคุณออกจากความคิดที่ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Empress นะ คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เคยเป็นคู่ คุณคือคนที่เคยเป็นครอบครัว คุณคือคนที่เขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วย มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้น ขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่ The Emperor The Empress เคยมีความอบอุ่นด้วยกัน เคยมีสิ่งดีๆ เคยทำ ทุ่มเทให้แก่กันละกันนะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานการที่ได้เริ่มต้นการพบเจอการพูดคุย ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นการพบเจอกับสิ่งที่ดีๆด้วยกันนะอ่าอันนี้เป็นพลังงานของการที่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองในสิ่งที่คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับเพราะโอกาสที่ผ่านไปแล้วเหมือนโอกาสที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยให้โอกาสกับใครสักคนหนึ่งไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับเหมือนการที่คุณอาจจะเป็นความ เป็นผู้นำในตัวของคุณเองนะชาวธาตุดินเนี่ยมีการที่ผ่านกับอุปสรรคเรื่องราวต่างๆปัญหามาเยอะและคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันไปได้นะอุปสรรคต่างๆจะเข้ามาสักเพียงใดคุณจะชัดเจนกับในความรู้สึกในตัวของคุณเองทุกเส้นทางเดินทุกทางเดินมันเหมือนการที่คุณจะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะครับเป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาโชคชะตาสิ่งต่างๆโชคชะตาหมุนเปลี่ยนเวียนไปวันเวลาเปลี่ยนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะรอคนที่เข้ามาเรียนรู้หรือเริ่มต้นกันละกันนะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความที่การพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลามันต้องใช้การห่วงใยความดูแลซึ่งกันและกันเก้าเหรียญเป็นพลังงานของไพ่ความสดใสในตัวของคุณเองคุณอาจจะอยากอยู่กับตัวของคุณเองก่อนก็ได้ในตอนนี้เหมือนคุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะอยากที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานหรือการเงินในช่วงนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Strength นะมีพลังงานของไพ่ผลวิบากกรรมใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นมีพลังงานแห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มองเห็นการกระทำคุณเป็นมองคนที่รู้ถึงความคิดของคนอื่นด้วยก็ได้เพราะมีพลังงานของการที่มองเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเองโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักในตัวของคุณเองมีการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆหรือการพบเจอโอกาสความรักครั้งใหม่ในตัวของคุณเองหรือในช่วงนี้อาจจะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะเหมือนกับเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนคำอธิษฐานขอพรของคุณกับสิ่งที่การที่มีสติก็ได้นะการที่มีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวกับปัญหาในชีวิตของคุณไปได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนมีพลังงานของผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขา ได้มาพบเจอกันด้วยก็ได้นะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะ ขอเช็คพลังงานของไพ่ ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มี The Temperance นะ เป็นไพ่ของสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน เป็นการปรับเปลี่ยน เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Strength นะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นมีพลังงานการที่เป็นคนที่ห่วงใยคุณ อยากเข้ามาดูแลคุณ อยากเข้ามาคอยดูแลเอาใจใส่ ในวันที่คุณทุกข์เศร้าเสียใจหรือไม่สบายใจ มีเขาคนที่หนึ่งที่คอยให้กำลังใจ คอยให้คำปรึกษาแก่คุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ในความเข้มแข็ง หรือมีคนที่เป็นคนที่พบเจอกันในระหว่างการเดินทางหรือการเรียนรู้หรือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม คุณอาจจะได้ไปพบเจอกับคนคนนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้น หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของเขานะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ขาย ขายเครื่องสำอางก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ขายเครื่องบำรุงผิวก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่คนที่ขายเครื่องประดับก็ได้นะ เออ มีพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง หรือการกลับมาเอาใจใส่ หรือการกลับมาดูแลในตัวของคุณเอง หรือเป็นไพ่ของความหงุดหงิดความว้าวุ่นในวันที่คนคนหนึ่งมาพบเจอคุณ เขาอยากที่จะสานสัมพันธ์ เขาอยากที่จะเดินหน้า เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณ เขาอยากที่จะพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันกับคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Knight of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ห้าไม้เท้านะ หรือมีพลังงานคนที่เคยมีปัญหาซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Death คนคนนี้ที่เป็นพลังงานของคนที่มีตำหนิก็ได้นะ หรือมีพลังงานของคนที่เคย ผิดหวังเคยเสียใจมาก็ได้นะครับ หรือเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะรู้สึกถึงความเจ็บปวด หรือการที่คุณปลดปล่อยกับบางสิ่งบางอย่าง บางเรื่องบางราวในตัวของคุณไปแล้ว คุณโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองซะมากกว่าหนึ่งดาบ ความจริงความชัดเจน ความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า มีพลังงานของหนึ่งดาบเนี่ย ถ้าใครเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ถ้าคุณ รู้คุณคุณรู้ว่าเขาชัดเจนกับคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่ต้องชัดเจนกัน ต้องเคลียร์ใจกัน ต้องพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาถือดาบนะครับ เป็นไพ่ของความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวคุณนะ เป็นพลังงานความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ก็ได้นะ หรือคนที่พร้อมที่จะปกป้องคุณ พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะห่วงใยคุณ จะไม่มีใครให้ใครเข้ามา เหมือนเป็นไพ่ของความเข้มแข็ง พร้อมที่จะดูแลนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ สิบไม้เท้านะความรับผิดชอบคนคนนี้ที่เป็นพลังงานของคนที่ทำงานเยอะทำงานมากทำงานเก่งด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการแบกภาระหรือพร้อมที่จะทุ่มเทฝ่าฟันก้าวเดิน ไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานของไพ่ในสามเหรียญมีคนที่พูดคุยซึ่งกันและกันหรือคุณอาจจะไปพบเจอกันในการติดต่อการพูดคุยการคุยงานหรือการดีลงานก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยนะหรือการที่คุณกับเขาอาจจะไปพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงปาร์ตี้ก็ได้นะมีพลังงานของการที่ พบเจอกันอยู่นะครับเป็นไพ่ของเก้าถ้วยนะมีพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการทุ่มเทความทุ่มเทการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาหรือเป็นฝ่ายคุณที่มีเสน่ห์ในตัวคุณเองมีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับอขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ใน สรุปนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The World นะครับเป็นการเรียนรู้ในตัวคุณเองการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวคุณเองการมองโลกในความเป็นจริงในมือของคุณนะเป็นไพ่ของความรู้สึกที่คุณมองเห็นในทุกๆอย่างแห่งสัจธรรมของชีวิตก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ห้าถ้วยสิ่งที่เสียใจไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงย้อนกลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้คุณจะโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความอบอุ่นหรือในตัวของคุณเองซะมากกว่านะครับเป็นพลังงานของไพ่ชาวกันลัคนากันมีพลังงานของความคิดหรือการที่มีสติในตัวของคุณนะมีพลังงานของการที่ไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Knight of Cups เป็นกัลยาณมิตรคนที่เป็นกัลยาณมิตรกันคือคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่คอยช่วยเหลือในยามที่คุณเจ็บหรือในยามที่คุณทุกข์ในยามที่คุณไม่สบายหรือในยามที่คุณเสียใจก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Chariot คนคน The Chariot ในตอนนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายในตัวของคุณกว่าจะไปถึงเป้าหมายหรือเส้นทางแห่งความสำเร็จหรือชัยชนะมันต้องใช้เวลาการฝ่าฟันความทุ่มเทกว่าจะไปถึงเป้าหมายในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่สองไม้เท้านะมีพลังงานของไพ่เก้าเหรียญนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนโชคชะตาดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันก็ได้นะเป็นพลังงานของความเอาใจใส่การดูแลความทุ่มเทในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Hierophant นะมีพลังงานของไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นใหม่ มีพลังงานของไพ่ Queen ถือดาบนะครับ เป็น Judgment เป็นคู่คนที่เคย อธิษฐานขอพรร่วมกันมาก็ได้ เป็นความผูกพันพร้อมที่จะโอกาสการเริ่มต้น หรือคนคนนี้อาจจะเป็นมีพลังงานความเท่าเทียมกันในทางด้านสังคมในตัวของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่พร้อมที่จะปกป้อง และพร้อมที่จะฝ่าฟันด้วยกันนะครับ มันเหมือนการที่โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันการเวลาแห่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขานะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ